สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่บ้านไหมนะ วันนี้เราก็จะมาสอนเปิดไมค์กันนะคะทุกคน ไม่ใช่ไมค์แชทนะ เราว่าผิดค่ะ อะไรดีวะ เปิดมุมกล้องนะคะทุกคน ให้ทุกคนไปดูคลิปเก่าของพี่นะ ทุกคนก็จะได้ ก็จะเปิดแบบนั้นได้นะคะ ทุกคนก็ที่เข้าใจเราพูดนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนกดมาที่3จุดข้างล่างนี้เลยนะคะ แบบนี้เนาะเลื่อนลงมาแล้วก็มันจะเห็น setting ให้ทุกคนเข้าไปที่ setting เลยนะคะ แล้วก็กด privacy เลยนะคะ รอมันก่อนนะคะทุกคน แบบนี้เนาะ เลื่อนลงมามันจะเห็น อันนี้เลยนะคะนี่มุมกล้องแล้วก็ให้ทุกคนกดเปิดไปเลยค่ะ แล้วก็กดอันข้างล่างนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ มันก็จะได้แล้วนะคะ ทุกคนออกก่อนค่ะ ที่ทุกคนรู้กันนะคะว่า ระบบอันนี้มันไม่มีทุกแมปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าพี่ลืมบอกอะไรไปกับทุกคนนะคะ อันนี้เนี่ย Roblox เขาจะสุ่มไปก่อนนะคะทุกคนว่ามันจะได้ผู้ไหนแล้วก็ได้ใครบ้างนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้นะ เรา ก็หักได้นะคะ ให้ทุกคนซอกแมป ที่ตัวเอง ต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นอันนี้เลยนะคะ เกมฆาตกรนี่เลยนะคะ กดเข้าไปเล่นเลย นี่เลยนะคะทุกคนเราเข้ามาในแมปแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดมาที่รูป Roblox ด้านข้างบนนี้เลยนะคะ แล้วก็กด setting ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะเห็นคำว่านี่เลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนเลือกกล้อง ในมือถือหรือว่าที่เป็นคอม iPad มือถือแล้วกันแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เลือกไปเลยนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็มา อันแบบนี้เลยนะคะนี่ แบบนี้เนาะแล้วก็ ลองโยกหัวโยก X มาเลยนะคะ แบบนี้เนาะ ไม่ใช่ค่ะ นี่เลยนะคะ มันก็จะขยับ ตามเราได้เลยนะคะนี่ นี่เลยนะคะ ไปเซ็นหน้าปลอมกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย